สวัสดีครับ พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็มีเหรียญ จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้เก็บสะสม เป็นเหรียญชนิด 10 บาท ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมชาแนล เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ที่ทางช่องสมาคมชาแนลนำมาให้รับชมกัน คลิปนี้นะครับก็มาชมเหรียญ ที่ ควรสะสม มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วในอนาคตข้างหน้า ก็อาจจะมีราคาแพง เหรียญ10 บาทของรัชกาลที่ 9 เหรียญแรก ปีพ.ศ. 2535 ก็มี การ ประกาศ ให้มีการ สะสม นะครับเนื่องจากว่ามีกระแส ที่ จะมีราคาในวันข้างหน้า ปัจจุบันนี้บางช่อง ก็ สะสมแล้ว นะครับแต่ยังไม่มีช่องไหนประกาศรับซื้อ นะครับ แต่แนวโน้มก็จะมีราคาในอนาคตต่อไป ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่2ปีพ.ศ. 2540 นะครับ เหรียญนี้ก็มี นักสะสมหลายๆท่าน นะครับให้คำแนะนำมา ว่า เป็นเหรียญที่ควรสะสม อีกไม่กี่ ปีข้างหน้า ก็จะมีการ ประกาศ ซื้อขายกัน นะครับ ทางช่องสมาคม ชาแนลก็เลย เก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 2535 36 ก็ปีพ.ศ. 2540 อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปีพ.ศ. 2541 นะครับ เหรียญนี้ก็ติดอันดับ 2ของชนิด10 บาท นะครับตอนนี้ก็มีราคาซื้อขายกัน ผ่านการใช้ก็ อยู่ที่100 บาทแล้วนะครับ แต่ถ้าเก็บสะสม อนาคตต่อไป ก็คงจะมีราคาสูงขึ้นแน่นอน ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ จัดเก็บ นะครับนักสะสมคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2535 ปีพ.ศ. 2540 และปีพ.ศ. 2541 ใครมี ควรเก็บสะสม นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ